ก็คุณวุ้นเส้นกับคุณนิกก็ inspire ชีวิตคุณโยเกิร์ตมากค่ะ
มันเป็นไง
ใช่ค่ะคือเห็นเขามาตั้งแต่แรกๆ ก็อย่างที่โยพูดอะโยรู้สึกว่า สองคนดีใจที่เขาสองคนหากันเจอ อย่างที่พูดเลยว่า รู้สึกว่าเขาสองคนทำให้รู้สึกว่ากฎของแรงดึงดูดมันถูกต้อง คือรู้สึกว่าเขาอยู่ด้วยกันแล้วมันถูกต้องไปหมดทุกอย่างอะเราก็เห็นความรักของเขามันสวยงาม เราก็แบบยิ้มแล้วก็แบบ เติมเต็มเขาเรียกว่าอะไรอิ่มฟูแบบชื่นใจไปกับเขาอะค่ะ อย่างที่พูดไปใน speech เลยก็คือ อย่ากลัวกับการเริ่มต้นใหม่ เราเริ่มสามารถเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ ไม่ว่าเราจะอายุตรงไหนแล้วก็ตาม ไม่ได้รีบร้อนอะไรก็รอให้กฎของแรงดึงดูดมันทำงานเหมือนที่ เขาได้ทำงานกับพี่วุ้นพี่นิกละกัน
ตอนนี้กฎมันเริ่มหรือยัง มันเริ่มมีแบบ
แรงดึงดูดมันมาหรือยังคะ
เริ่มทำงานแล้วหรือยังอะคะ กฎของแรงดึงดูดน่าจะรอให้ enjoy กับชีวิตตอนนี้ไปอีกสักพักหนึ่งไม่ได้มีกำแพงนะคะ
อ่า อันนี้
คนที่เข้ามาเนี่ยก็ต้องรู้ว่า เราไม่เล่นนะ
อ่า
เรามีภาระนะ อย่างเช่นน้องหมาสองตัวอะไรอย่างเงี้ย ต้องถามพี่เจนี่แต่ที่แซวเนี่ย เพราะว่าวันนั้นน่ะเขานอนดึกมาก ปกติเขาจะนอนเร็วแบบ2-3 ทุ่มเขาง่วงแล้วเขาหาวแล้วเขาจะกลับเขาจะกลับเขาจะกลับไปนอนแล้วใช่เขานอนเร็วมาก
เขาไปอนามัย
แต่วันนั้นน่ะคือเขา enjoy มากเขาอยู่ขนาดโยกลับแบบตี 1กว่า โยว่าเขายังไม่กลับอ่ะเออก็รู้สึกว่าแบบเอ๊ะหรือว่าพี่สาวมีอะไรต้องอัปเดตมันมีอะไรที่ทำให้เขาแบบ
มีอะไรดึงดูดเหรอ
นอนดึกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้
อ่า
ย
เออ
มีการ
ยังไม่ได้อัปเดต มีอะไรต้องอัปเดตกันหรือเปล่า
มีการสืบกันในตอนเช้าไหมคะตอนวันนั้น
เดี๋ยวพี่เจนนี่มารับรางวัลเดี๋ยวรอถาม
เอาเหรอ
<laughs>
อ๋อไม่อยู่
อ่ะไปเรียกมาเลย เออเออ
<laughs> พี่เจนนี่มารับรางวัลเดี๋ยวรอถามพี่เจนนี่เลยดีกว่าว่าทำไมถึงนอนดึก ค่ะ
เราได้เป็นผู้เดี๋ยวก่อนก่อนไปเราได้เป็นผู้ประสบภัยกับเขาบ้างไหม
ผู้ประสบภัยเหรอคะ
เออเพราะหลายคนรู้สึกว่ากระเป๋าไม่มารถ
ใช่ใช่พี่โอ้โหพี่หนิงนี่คือสุดๆเหมือนพื้นดวงมันไม่ได้ ไม่ได้เป็นผู้ประสบภัยแต่ว่าเหมือนไปผจญภัย เพราะหนทางก็คือแบบ ต่อเครื่องบิน ต่อรถ ต่อรถไฟกลับมาต่อรถอีก เพื่อที่จะไปให้ถึงสถานที่จัดงาน เรียกว่าไปผจญภัยละกันค่ะ สวยงามค่ะสวยงามคือจริงๆทุกคนเนี่ยเหนื่อยอะไรไม่ได้สำคัญเท่าที่อยากจะไป support พี่วุ้นเป็นหนึ่งในวันสำคัญของพี่วุ้นค่ะ
พี่เจ้าสาวเขาบอกเรามาแต่แรกไหมคะว่าจะเจอเหตุการณ์แบบนี้นะต้องผจญภัยนิดนึง
แจ้งคร่าวๆไหม
ไม่คือโยอ่ะรู้สถานที่แต่โยก็ไม่คิดว่ามันจะแบบขนาดนี้ แต่ว่าก็เตรียมใจไว้นิดนึงแล้วเพราะรู้สึกว่า เอ้ย มันไม่ได้อยู่ในตัวเมืองนะ มันอยู่แบบว่า ข้างนอกออกไป
เพราะว่าคุณเจ้าสาวบอกไปถึงปุ๊บก็ต้องรีบแต่งหน้าเพื่อที่จะต้องถ่ายภาพให้เร็วที่สุด
โอ้โห รูปงานแต่งพี่วุ้นมั่นใจว่าพี่วุ้นมีลงถึงปลายปี หรือว่าข้ามไปถึงปีหน้า พี่วุ้นคือถ่ายรูปรัวมากถ่ายรูปแบบ2วันติดๆมีวันแรกที่แบบพวกทุกคนแบบเพื่อนๆรวมตัวอะไรอย่างเงี้ย มั่นใจค่ะพี่วุ้นน่าจะลงรูปถึงปีหน้า
เราล่ะคะเราไปแบบเก็บมุมต่างๆเยอะไหมคะ
ไม่เยอะค่ะ เท่าที่เห็นก็เท่านั้นเลย คือเตรียมไป support คือรูปเราเข้าใจว่าวันนั้นเป็นวันสำคัญของเขาก็อยากจะให้ moment กับเขาได้เต็มที่สุดเราเป็นฝ่าย support
แสดงว่าสต็อกเราหมดแล้ว
หมดแล้วไม่มีแล้ว แต่พี่วุ้นยังย้อนได้นะคะ ลองถ่ายดู พี่วุ้นยังลงได้อีก
เป็นไงบ้าง moment ตอนนั้นเป็นไงบ้างเพราะว่าหลายคนร้องไห้
ตอนไหนคะตอนไหน
ตอนที่
เราพูดอวยพร
โอ้โห คือ โยนลองตั้งแต่ยังไม่ได้เอ่ยปากพูดคำแรก พอเห็นหน้าพี่วุ้นพี่นิกแบบยืนระยะใกล้ๆอย่างเงี้ย เออ มองตากันแค่นั้นก็มาแล้ว
รับบทนักร้องเลยวันนั้น
ดักรอใช่ค่ะ
ร้องนำ
นำด้วย
คือจริงๆอ่ะไม่อยากจะร้องพยายามจะพูดให้มันรู้เรื่องเพราะมันเป็นข้อความ message จากเราที่อยากส่งถึงเขาในวันสำคัญของเขา อยากจะพูดให้รู้เรื่อง แต่วันนั้นก็พยายามแล้วกั้นสุดๆแล้วก็ประมาณนั้นรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้าง
มันมีช่วง มันมีบางข้อที่เราพูดถึงว่าพี่นิกคือผู้ชายที่ดีแล้วก็แบบพี่วุ้นคือเจอโชคดีมากๆที่ได้เจอพี่นิกอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นความรู้สึกยังไงเพราะว่าที่ผ่านมาก็น่าจะได้เห็นเขาการดูแลของเขาเอง
ค่ะ ใช่ค่ะคือเห็นเขามาตั้งแต่แรกๆ ก็อย่างที่โยพูดอะโยรู้สึกว่า สองคนดีใจที่เขาสองคนหากันเจอ อย่างที่พูดเลยว่า รู้สึกว่าเขาสองคนทำให้รู้สึกว่ากฎของแรงดึงดูดมันถูกต้อง คือรู้สึกว่าเขาอยู่ด้วยกันแล้วมันถูกต้องไปหมดทุกอย่างอะเราก็เห็นความรักของเขามันสวยงาม เราก็แบบยิ้มแล้วก็แบบ เติมเต็มเขาเรียกว่าอะไรอิ่มฟูแบบชื่นใจไปกับเขาอะค่ะ
ก็ขอออกมาคือคนมันมองว่าจริงๆแล้วเวลามันไม่สำคัญเลยนะบางทีคือบางคนอาจรู้สึกว่าเจอการแต่งงานแล้วเป็นคนที่ใช่ในทั้งชีวิตเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วมันทำให้พิสูจน์ได้ว่าแบบไม่ต้องเป็นครั้งแรกเสมอ
ก็คุณวุ้นเส้นกับคุณนิกก็ inspire ชีวิตคุณโยเกิร์ตมากค่ะ
มันเป็นไงบ้างพอเราเห็นอย่างนั้นเราแบบ
อะไรนะ
เพราะว่าของพี่วุ้นน่ะหลายคนบอกว่าสักที
อ่าฮะอ่าฮะ
สักทีสำหรับโยมองภาพนี้มันรู้สึก
ก็อย่างที่บอกว่า พี่เอ้ยก็รู้สึกว่าเห็นความรักของเขาทั้งสองคนก็รู้สึก inspire
อ่า
ให้กับเรามากๆ
ทำให้เราคิดได้ว่าความรักครั้งแรกมันไม่จำเป็นต้องหวานเสมอ
อ่าก็ทำ ก็ อะไรนะคะ
เริ่มต้นใหม่ได้เสมอ
ใช่อย่างที่พูดไปใน speech เลยก็คือ อย่ากลัวกับการเริ่มต้นใหม่ เราเริ่มสามารถเริ่มต้นใหม่ได้เสมอไม่ว่าเราจะอายุตรงไหนแล้วก็ตามบางคนเห็นใน TikTok ใน Instagram ที่บอกว่า คู่รัก70เพิ่งจะมาเจอกันก็มีอะไรอย่างเงี้ยก็เอาเป็นว่าก็ขอบคุณความรักที่ดีของสองคนที่ทำให้เราเห็นมุมมองความรักแบบนี้ละกัน
เคยแอบถามถึงความ happy ของเขาบ้างไหมคะ ว่า happy ขนาดไหน
สุดๆค่ะสุดๆ happy มากคือก่อนหน้านี้เขาอาจจะมีเครียดกับการจัดงานกลัวไม่ perfect อะไรของพี่วุ้นน่ะแต่พองานออกมาสำเร็จเรียบร้อยแล้วเขาก็happy happy มากๆค่ะ
แต่ย้อนไปตอนปี อย่างนั้นใช่ไหมคะว่าแบบชีวิตเราแบบเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ
ก็ต้องเป็นอย่างนั้นสิคะ <laughs> ค่ะ
จริงๆมันทำให้มองตัวเรายังไงบ้างโยพอเห็นพี่วุ้นเขาแบบ
เออมันก็ reflect บางมุมถึงเรานะ มันก็ก่อนหน้านี้พี่วุ้นก็เคยผิดหวังในความรักมาแล้ว มันก็เหมือนคล้ายๆกับเรา เออก็อย่างที่บอกก็ inspire น้องสาวคนนี้ค่ะ ก็ ไม่ได้รีบร้อนอะไร ก็รอให้กฎของแรงดึงดูดมันทำงานเหมือนที่ เขาได้ทำงานกับพี่วุ้นพี่นิกละกัน
ตอนนี้กฎมันเริ่มหรือยัง มันเริ่มมีแบบ
แรงดึงดูดมันมาหรือยังคะ
เริ่มทำงานแล้วหรือยังอะคะ กฎของแรงดึงดูดน่าจะรอให้ enjoy กับชีวิตตอนนี้ไปอีกสักพักหนึ่ง
อ่า อันนี้
แต่ ดูวิธีการตอบของเรามันดูเหมือนเริ่มแล้วนะมันเริ่มมีกระแสออกมาแล้วไง
แล้วกระแสว่าอะไรคะ
แววตามันดูมีความสุข
เออแววตามันดูรู้สึกว่า
กระชุ่มกระชวยชุ่มฉ่ำ
มีความสุขกับการทำงาน
อ่า
มีความสุขกับเพื่อนๆ
เดี๋ยวไปเจออะไรดีๆที่ฝรั่งเศสมาหรือเปล่า
ไม่มีค่ะ คนที่เจออาจจะเป็นพี่เจนนี่ก็ได้นะคะ
ว้ายโยนเลยโยนเลยโยนเลย
โย นให้เขาไปเลย
เพราะว่าไม่ต้องไปถึงฝรั่งเพราะว่าไม่ต้องไปถึงฝรั่งเศสของเมืองไทยเราก็โอเคอยู่แล้ว
รอดูค่ะว่ากฎแรงดึงดูดเขาจะแค่เมืองไทยหรือว่า worldwide
อ่า คนก็รู้ไงว่า พี่โยจะเปลี่ยนสายเป็นแบบสายฝ่อเลยหรือเปล่า
ไม่กล้าพูดอ่ะกลัวมันไม่ได้
จริงๆแล้ววันนี้โยมองความรักหรือเปิดแค่ไหนกับสิ่งที่แบบว่า
เปิดมากๆค่ะ open มากๆ open ในทุก option มากๆค่ะ
ก็คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเราเมื่อก่อนมันไม่มีผลต่อการใช้ชีวิตต่อไปของเรา
มีผลไหมมันก็ จะทำให้คิดมากขึ้นละกันคิดมากขึ้นเราด้วยอายุแบบจะเลข4แล้วก็ทำให้คิดมากขึ้นกว่าตอนที่แบบมีความที่จะมีความรักในตอนเด็กๆ
แต่โยรู้สึกไงหลายคนเชียร์เราแบบว่าอยากให้มีสักทีเหมือนพี่วุ้นน่ะมันดีใจไหมมันรู้สึกว่า
พี่วุ้นเขาก็ต้องหลายปีกว่าจะเจออย่างที่บอกไม่รีบค่ะไม่รีบเลย
ติดเรื่องอะไรบ้างไหมคะแบบนอกจากเรื่องของความไม่พร้อมหรืออะไรต่างๆแล้วอ่ะที่แบบ
ตอนนี้มันมีอะไรมากำแพงของเราหรือว่า
ไม่ได้มีกำแพงนะคะแต่อย่างที่ให้สัมภาษณ์ไปในรายการคุยแซ่บคนที่เข้ามาเนี่ยก็ต้องรู้ว่าเราไม่เล่นนะ
อ่า
เรา
ถึงก็
มีภาระนะอย่างเช่นน้องหมา2ตัวอะไรอย่างเงี้ย
ถึงก็เปลี่ยนลายเซ็นกันเลยทีเดียว
นึกออกปะ
มันมีผลเลยเหรอ
<laughs> คือเรื่องลายเซ็นเนี่ยไม่ได้มีลายเซ็นมาก่อนสำหรับแจกแฟนคลับแต่ว่ายังไม่ถูกใจเห็นรู้สึกมันยังไม่จึ้งไหนๆก็แบบว่าได้เลิกแล้วก็เลยอุ๊ยลองเปลี่ยนลายเซ็นเลย
เพิ่มเสน่ห์ไหมคะอันนี้
เน้นเรื่องการงานค่ะ
ไม่เชื่อหรอก
โอ้โห จริงโมโหอะไรอ่ะ
พูดสวนเลยไม่เชื่อหรอก
โมโหอะไรอ่ะ
ต้องมีอย่างอื่นบ้างล่ะ
เน้นเรื่องงานค่ะ
เออ
ถ้าอย่างเราไปแซวพี่เจนนี่หลายคนก็เลยเข้าใจผิดว่าพี่เจนนี่เขามีแฟนแล้วหรือเปล่าเพราะเหมือนเราเป็นผู้กุมความลับ
แต่จริงๆแล้วก็คือแซวเล่น
มีหรือเปล่าต้องถามพี่เจนี่แต่ที่แซวเนี่ยเพราะว่าวันนั้นน่ะเขานอนดึกมากปกติเขาจะนอนเร็วแบบ2-3 ทุ่มเขาง่วงแล้วเขาหาวแล้วเขาจะกลับเขาจะกลับเขาจะกลับไปนอนแล้วใช่เขานอนเร็วมากแต่วันนั้นน่ะคือเขา
เขาไปอนามัย
enjoy มากเขาอยู่ขนาดโยกลับแบบตี 1กว่าโยว่าเขายังไม่กลับอ่ะเออก็รู้สึกว่าแบบเอ๊ะหรือว่าพี่สาวมีอะไรต้องอัปเดตมันมีอะไรที่ทำให้เขาแบบ
มีอะไรดึงดูดเหรอ
นอนดึกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้
อ่า
ย
เออ
มีการ
ยังไม่ได้อัปเดตมีอะไรต้องอัปเดตกันหรือเปล่า
มีการสืบกันในตอนเช้าไหมคะตอนวันนั้น
เดี๋ยวพี่เจนนี่มารับรางวัลเดี๋ยวรอถาม
เอาเหรอ
<laughs>
อ๋ออยู่
อ่ะไปเรียกมาเลย
<laughs> พี่เจนนี่มารับรางวัลเดี๋ยวรอถามพี่เจนนี่เลยดีกว่าว่าทำไมถึงนอนดึก
เออเออ
คือมันทำให้คนเข้าใจผิดไงว่าคิดว่าพี่โยอาจจะรู้สึกว่ามีรู้แล้วว่าเขามีหรือเปล่าแล้วก็แบบแอบแอบแง้มๆออกม
อ่า
แต่ถ้าพี่เจนนี่มีก่อนก็ยินดีค่ะ
า
ในประโยคนั้นมันแฝงอะไรไว้ด้วยมะ
<laughs> อะไรนะคะ
ในประโยคที่เราไปเม้นต์น่ะมันแฝงความในอะไรไหม
แฝงความในอะไรไหมไม่ได้แฝงความในอะไรไม่ได้แฝงความในอะไรเลยแต่ถ้าพี่สาวพบเจอก่อนน้องสาวก็ยินดีกับพี่สาวมากๆค่ะ
อ่ะเดี๋ยวพี่
คุยกันไหมสองสาวโสดคุยกันไหม
ให้ มีในงานก็มีคุยเรื่องแบบรีวิวชีวิตโสดเขาเป็นยังไงเพราะเขาก็โสดมาได้สักพักแล้วเนาะอย่างที่พี่เจนนี่เขาให้สัมภาษณ์อะไรอย่างเงี้ยก็รีวิวนิดหน่อยเขาก็รีวิวให้น้องสาวฟังว่ามันเป็นยังไง
เอ้า จริงเหรอ แล้วน้องสาวมีอะไรที่แบบว่า เขาเรียกบีบมือพี่ไหมว่าอืม
มีส่งข้อความไปหลังจากที่วันนั้นที่พี่เจนนี่ให้สัมภาษณ์พี่ๆนักข่าวก็มี message ไปส่งข้อความแบบบีบมือพี่สาวแบบรู้แหละว่าอยู่ตรงนั้นมันเป็นสถานการณ์ที่เขาอาจจะไม่ได้อยากพูดแต่ว่ามันก็มีความจำเป็นที่ต้องพูดออกไปอะไรอย่างเงี้ยก็บีบมือพี่สาว
เรื่องสาระหัวใจเขาเราคิดว่าเรารู้มากกว่าคนอื่นไหมคะ
เจ้าตัวค่ะ ไปลากคุณเจนนี่ออกมาเดี๋ยวนี้ค่ะไม่รู้ค่ะ
อ่ะเราไหนเราจะสัมภาษณ์เขาต่อเรามีอะไรอยากฝากถามเขาไหมที่เราสงสัยเดี๋ยวพี่ถามให้
ได้คำตอบมาหรือยัง
เออ
ฝากพี่ๆนักข่าวถามแทนเลยค่ะ
เขาไม่ค่อยตอบนักข่าวอ่ะดิ
<laughs> ลองดูค่ะฝากถามแทนเลยค่ะ
เรา
โยแต่ว่าเรื่องแบบการให้กำลังใจอะไรเงี้ยแต่ก็ให้กำลังใจกันอยู่แล้วด้วย
ใช่ค่ะมีพิมพ์ message หากันเรื่อยๆอาจจะไม่ได้พิมพ์กันหากันทุกวันโทรหากันทุกวันแต่ว่าเรื่อยๆเพราะรู้ว่าต่างคนต่างวุ่นแต่ก็ด้วยความที่สนิทกันประมาณนึงเราก็จะรู้ว่าไม่ต้องพูดคุยทุกวันแต่ว่าความรักความเป็นห่วงที่มีให้กันอ่ะมันมีอยู่นะ
หัวอกเดียวกันมันคุยกันรู้เรื่องไหมคะมันคุยเข้าใจกันแบบคลิก
ประมาณนั้นค่ะ
แต่เราเป็นรุ่นพี่เขานะ
<laughs> อะไร
เราเป็นรุ่นพี่เขา
เราจบก่อน
ไม่
อ้าวอ้าว
ไม่ใช่
แสดงว่าอ่านสัมภาษณ์ละเอียด อโยเป็นไงละครเป็นยังไงบ้าง
<laughs> ละครใช่ไหมคะตอนนี้มีออนอยู่ค่ะ
มันมีความกังวลยังไงไหมเพราะด้วยว่าพี่นุชชี่เขาเป็นคนที่แบบเป๊ะเป๊ะ
อุ๊ยใช่ใช่ใช่ก็ถือว่าเป็นแบบเป็น เป็นการทำงานแบบใหม่ ซึ่งก่อนหน้านี้โยจะได้ทำงานกับผู้กำกับที่เป็นผู้กำกับช่อง แต่ว่าพี่นุชชี่ถือว่าเป็นผู้กำกับข้างนอกที่เข้ามาทำงานช่อง มันก็โยรู้สึกว่ามันก็เป็น energy ใหม่ๆ เราได้เรียนรู้อะไรใหม่ ๆ ที่หลุดออกจากกรอบเดิมที่เคยเล่นละครของช่องเป็นแบบนี้แบบนี้อะไรโยรู้สึกว่า เอ้ยมันแบบมันตื่นเต้นดีนะ มันน่าสนใจดีนะค่ะ
เขาบีบยังไงบ้างเพราะว่าด้วยมุมกล้องมันจะต้องเป็น close up ตลอดเวลา
เออใช่รู้สึกใช่ไหมคะว่ามุมกล้องมันจะ
อ่า
close up ตลอดเวลา
เรามีความกังวลไหมโย
มีกังวลเรื่องเดียวค่ะ ห้ามเป็นสิว
อ่า
เออเออ
ทุกท่านทุกท่านนักแสดงทุกท่าน ห้ามเป็นสิวค่ะ เพราะว่าพี่นุชชี่คืออยากให้สื่ออารมณ์ได้แบบ
ชัดๆเลยเออ
ชัดๆแน่นๆอะไรอย่างเงี้ยพูดแซวกันในกองตลอดเวลาว่าอะไรก็ได้แต่อย่าเป็นสิวนะเพราะว่าซูมแบบชัดจริงๆ
เขาบอกว่า ซูมชัดไม่เท่าไหร่ห้ามแต่งหน้าหนาแต่งหน้าดูเป็นธรรมชาติสุด
ก็อย่างที่เห็นในกล้องในจออะค่ะ ก็ถ้ามันหนา มันก็จะเห็นถึงความเขลอะความอะไรอย่างเงี้ย ก็นอกจากนักแสดงที่จะเครียดเรื่องบทแล้ว ก็จะเครียดเรื่องนี้เหมือนกันค่ะ
เออมันยากไหมเพราะบทมันค่อนข้างที่ยาวแล้วมันบทมันสับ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 
เดี๋ยวรอดูค่ะ เดี๋ยวรอดู มันก็มี บทบาทใหม่ ๆ ของโย เป็นเขาเรียก character เหรอ บทบาทที่โยไม่เคยเล่นก็จะได้เล่นในเรื่องนี้เดี๋ยวลอง
แต่สิ่งที่ทำให้โยสวยคือโยเดินสับถูกฉาก
ไม่กล้าสับค่ะ พี่มาชาเขาสับไปแล้ว ไม่กล้าสับ
เราก็เลยเน้นขับรถกอล์ฟอย่างเดียว
เดี๋ยวรอดูค่ะ เดี๋ยวต้องรอติดตามค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ